ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวง4ราศีหมอดูลงมติ ต้นกันยานี้จะถูกสลากครั้งใหญ่ รวยไม่ตั้งใจ จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่งชาวราศีตุล ดวงการงานมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ และเป็นงานที่ท้าทาย คุณจึงต้องงัดกลเม็ดเคล็ดลับขึ้นมาจัดการกับเรื่องงานในช่วงนี้ แม้ว่าจะเหนื่อยสุดๆ แต่บอกเลยว่าความสำเร็จก็เข้ามาแบบสุดๆเช่นเดียวกัน ส่วนดวงเรื่องของการเงิน สถานะทางการเงินคล่องตัวไหลลื่นปรี๊ด คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หวังเรื่องเงินจากโชคลาภลอย มีโอกาสดวงเด่นเช่นเดียวกัน ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณตลาดสด จะถูกโฉลกกับท่าน จะสมหวังอย่างแน่นอน อันดับ2ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ดวงของชาวราศีพิจิกเปิด ส่งผลทำให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ความสำเร็จ ความสมหวัง รวมถึงความก้าวหน้าจะปรากฏในช่วงนี้ การงานถือว่าราบรื่นเลยทีเดียว ส่วนการเงิน ดวงดี มีเงิน มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ หากหวังเรื่องเงินทอง และผลประโยชน์จะได้อย่างแน่นอน และถ้าใครมีแต้มบุญมาก จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ แบบไม่คาดฝันอีกด้วย ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ บริเวณใกล้แหล่งสถานศึกษาจะถูกโฉลกกับท่าน มีโอกาสลุ้นรับเงินล้านเลยทีเดียว 3. ชาวราศีกรกฎ เตรียมยิ้มเข้าไว้ ข่าวดี สิ่งดีๆกำลังจะทยอยเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะสมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้าง แต่ในตอนนี้ดวงเปิด ความสำเร็จจึงเข้ามาโดยไม่ต้องสงสัย ส่วนดวงการเงินนั้น รายได้ดีไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง ผลประโยชน์ หรือผลกำไรจากการลงทุน ก็จะมีโอกาสได้อย่างเต็มที่ เงินแสนเงินล้านกำลังจะไหลเวียนเข้ามาแล้ว สุดท้ายนี้ ชาวราศีกุม สัปดาห์นี้ดวงดีขึ้น ปัญหาที่คุณเคยเจอในช่วงที่ผ่านมา จะเริ่มเบาบางลงไปบ้าง แถมสิ่งใหม่ งานใหม่กำลังจะมีเข้ามาในอีกไม่ช้าไม่นานด้วย ส่วนดวงการเงินช่วงนี้ดีขึ้นมาก แม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะมีดวงกระเป๋าเงินรั่ว แต่ต่อจากนี้ไม่รั่วแล้ว แถมจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ชื่นใจอีกด้วย เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เป้าหมายในชีวิตที่วางเอาไว้ จะสำเร็จในไม่ช้า ใครต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ดวงชะตาหลังจากนี้จะพลิกฟื้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง chanel ด้วยนะคะ